สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลล์เอกประเสริฐผลยูสคาร์สาขาหนองบัวลำภูนะครับวันนี้เรามีรถมาแนะนำนะครับผมเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะครับผมปี 2020 นะครับผมรับชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม รถคันนี้นะครับผมเราจัดราคาเต็มอยู่ที่ 400,000 นะครับผม 400,000 ถ้วนๆเลยนะครับผม เราผ่อนกันอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะครับผมออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชม ด้านในตัวรถกันเลยนะครับผม ครับสวยๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับฟังก์ชันเดิมๆจากบริษัทที่ผลิตนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับผม ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสวยๆเลย ส่วนเบาะนะครับผมเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่นะครับผม เป็นเบาะผ้าสวยๆเลยนะครับ เรามารับชมตัวเครื่องยนต์กันเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.2 GLX นะครับผม สวยๆเลยนะครับผมไม่เยิ้มนะครับ เดิมๆจากบริษัทที่ผลิตเลยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจติดต่อได้เลยนะครับผม 062-4618354 นะครับผมเซลเอกนะครับผม ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับผม รับรถวันนี้ที่ 1,900 นะครับผมโปรโมชั่นใหม่นะครับผมรับรถที่ 1,900 นะครับผมออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมสนใจติดต่อ 062-4618354 เซลเอกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
All we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say.